ทีมงานจาก ทีมงานจากปืนใหญ่ครับ
ฮะ เออ
โอ้เอา
เออ
มาดูครับทะเลเงินครับผู้ปราบเพชรกังนาครับ จบจากคนนี้ก็จะเป็น เพชรช่องจอมกับวันใหม่ครับ หลังจากนั้นก็จะไป สิทธิชัยกับชานเดชคู่ปิดท้ายครับ เรายังเหลือให้ได้ชมอีกสามคู่นะครับ นี่ยกแรกครับ คุณที่หมื่นหนึ่งเลยหนึ่งหมื่น แดงนี่ทะเลเงินครับ หยกดำนี่น้ำเงินครับ จอมเก่าเลยครับทะเลเงินรายนี้ครับ หยกดำ วันนี้มีอบตนเรศครับนี่อาจารย์กิตติ ซ้อมอยู่ที่ค่ายอวัฒนานะครับที่อำเภอปรางกู่ครับ โดยเฉพาะนักชกรุ่นน้องครับนี่ฮอตเหลือเกินครับไปเจ้าศรีธนนชัยนี่ครับ วันนี้มาเจอกับรุ่นพี่ครับทะเลเงิน ทีมงานสารวัตรทรายช่องจอมครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงทำเงินทำทองของน้องๆนักมวยนะครับรายการมวยนี่หูยาวไปจนถึงสงกรานต์เลยครับ ยกแรกครับ ได้สูงได้ช่วงครับทาง หยกดำครับ จอมเก่าจอมประสบการณ์ที่อยู่ที่มุมแดงครับบทยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปครับ ส่งยอดเลยครับ เพชรช่องจอมกับวันใหม่ครับ เรายังมีคู่มวยได้ชมอีกประมาณ สามคู่เลยครับ ดูครับสารวัตรทรายครับลูกศิษย์หลวงปู่เฮงครับ คู่ต่อไปมียอดแจ้งเลยนะครับ ดูครับ ทางฝั่งแดงครับ ทีมงานใหญ่จากอำเภอกาบเชิงครับ น้ำเงินนี้ก็ ทีมงานใหญ่จากอำเภอปรางกู่ครับหมายถือว่าค่ายอวัฒนานี่ เอฟ ซี เยอะเหมือนกันครับ วันใหม่แจ้งมาที่ สองพัน บาทครับ ดูยกสองครับอาจารย์สมศักดิ์ทิพย์นนท์ครับ บนเวที ดูครับ รุ่นพี่ ทะเลเงินครับ พยายามเปิดเกมโอ้โดนถีบครับ หยกดำ ดูครับ ซ้ายนี่มีไว้ยันเลยครับ ดูครับ เหยียบซ้ายหยกดำ ดูครับ เกมของหยกดำนี่พยายามให้รุ่นพี่ชวนทะเลาะเลยครับนี่ยกสองเลยครับ เอาครับ มาวางแล้วครับ ทะเลเงินครับซ้ายครับ เอาคืนด้วยซ้ายครับเอาแล้วครับแบบนี้ก็เสียวสิครับ นี่เป็นเอกใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับท่านพิสิทธิ์ทองเลิศ ทีมงานท่านนายกในครับท่านสหัสนี่ใจมน ท่านผู้ใหญ่มินครับ พร้อมทีมงานผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นครับ ยกสองขยับ โอ้โห เอาเลยครับมาซ้ายซ้ายเอาเจอซ้ายเจอซ้ายครับ โอ้ท้าลบเลยครับ ทะเลเงินท้าลบเลยครับซ้ายอีกแล้วครับ โอ้รุ่นพี่ท้าลบครับ แดงนี่ทะเลเงินน้ำเงินนี่หยกดำครับ เมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่ง ดูครับ เกมของทั้งคู่นี่ไม่ประมาทครับในยกที่สองครับ ซ้ายซ้ายแกวางแม่นครับทะเลเงิน โอ้โหเอา หยกดำ โอ้เอาทีบถีบหน้าครับลูกหน้าเลยครับขวาครับ โอ้เอาเลยครับมาถีบซ้ายครับ เอาคืนครับทะเลเงิน โอ้คู่นี้นี่ โอ้ถ้าแบบนี้นี่ต้องดูให้จบครับ ต้องดูให้จบครับ โอ้นี่ครับ แดงนี่รุ่นพี่น้ำเงินนี่ รุ่นน้องแหละครับ แฟนมวยนี่ก็ยังยังหนาตานะครับวันที่ยี่สิบสองนี่ก็อย่าลืมนะครับ คาดว่าน่าจะ แน่นเหมือนนัดนี้นะครับโดยเฉพาะคู่เอก เพชรน้ำหนึ่งสิทธิ์เสียสงนะครับนี่จอมล่าเดิมพันครับจะเจอกับไฟเตอร์ สันติสุรินทร์นะครับ แล้วก็หยกดำรายนี้นะครับจะเจอกับธงสะบัด อประเสริฐ เอกลักษณ์ให้มารับรางวัลค่าตัวกับท่านนายกในด้วยครับเอกลักษณ์ไม่ทราบว่ากลับหรือยังทีมงานท่าน กำนันบุญมีเสนคราม กำนันนี่ยังอยู่เนาะ เอกลักษณ์เอกลักษณ์ พอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยครับส่งตัวแทนมาด่วนเลยครับ ทีมงานเสียก๊อฟทีมงานเสียเต้ เอาแล้วก็นอกจากนี้ยังมีมณีแดงบิลลี่มวยไทยกับธนกรลุมพุกยิมย้อนยุคนะครับ ฟ้าทะลอยโจรช่องจอมพาซาจะเจอกับแก้วตาทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต เพชรน้ำเอกเสียเดชขุขันเจอกุมารทองหนึ่งออโต้ ยี่สิบสองนะครับมวยคู่ประกอบรายการนี้อีกประมาณเกือบยี่สิบคู่ครับ มาดูยกที่สามนะครับ แดงนี่ทะเลเงินครับ หยกดำน้ำเงินครับโอ้วางวางแข้งเอาคืนครับ โอ้ยเอา อ่าซ้ายได้ขวาเลยครับ ยกที่สามครับอ่ายังสาดยาวสาดยาวทั้งคู่ครับ ในเรายังไม่เห็นครับในยังไม่เห็นครับ โอ้เอาแล้วครับ มาแล้วครับ พอถามหาในถามหาเข่ามาเลยครับทะเลเงินครับ นี่จอมเก่านะครับดูการทีบการคล้องครับ ยกสาม คู่นี้นี่เอียดอาร์ตเลยครับ เอามาดูการล็อกครับดูการล็อกของทะเลเงินครับ เอาครับมาตีตีสู้ครับ พยายามสอดชิงสอดในเอาไล่แขนไล่แขน เอา แดงทะเลเงินยกดำชุดนี้มายังครับ ยังบิดยังบิดมาแยกครับอาจารย์สมศักดิ์พิมพ์นนท์ครับ โอ้คู่นี้นี่สนุกครับ ดูครับขวาครับมาเต็มร่องครับ หยดดับเอาคืนครับ ทะเลเงินมาวันนี้แกชกละเอียดครับ เจอรุ่นน้องครับ ยกที่สามเลยครับ ดูครับหลุดหลุดโดนครับ โอ้รออยู่แล้วครับจังหวะสองครับหยกดำ ค่อยๆขยับค่อยๆสืบครับทะเลเงิน ท้าลบครับ นี่ภาษามวยก็บอกว่าท้าลบท้าชนเลยครับ เดินขู่ตลอดครับทะเลเงิน ดูครับลงล่างเอาคืนครับโอ้เอาแล้วครับ ล็อก ล็อกมาดูครับไม่ให้ขึ้นคอครับมาจิ้มมา ขวาง ไล่แขน มาชิงสอดในครับ มาไม่ไม่ยอมครับ จดจำไม่ยอมครับโอ้ไม่ไม่ให้รุ่นพี่ได้ขึ้นคอครับ อ้าวนี่ครับหมดอันสามครับพี่น้องแฟนมวยครับปรบมือครับ โอ้ถูกใจครับคู่เอกแบบนี้ถูกใจครับ นี่คือ ศึกวันสักการะ เออนี่คือศึกการกุศลรวมพลคนสร้างบุญอำเภอภูสิงห์นะครับ คู่ต่อไปก็ ทางด้านของ วันใหม่แจ้งมาที่ สองพัน นะครับเพชรช่องจอมรับทราบ มา ตามต่อครับ ต้องต้องหาข้อสอบให้เจอครับยกสี่ครับ แดงนี่ทะเลเงินครับ หยกดำนี่น้ำเงินครับ สู้กันที่หนึ่งหมื่นครับ นี่อาจารย์สมศักดิ์ทิมนนท์ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ ยกที่สี่ครับ มาดูเกมครับแดงนี่ ทะเลเงินครับ น้ำเงินนี่หยกดำ มาวันนี้แก ชกละเอียดครับหยกดำครับ จังหวะสองครับเอาในครับ โอ้ดูครับในครับโอ้ดูครับ โอ้วันนี้แกมาครบเครื่องครับ เอาเดินรุ่นพี่ ขยับโอ้ยขวาครับหยกดำ ถือว่าเป็นมวยใหญ่สุดในรายการครับ ดูครับ พยายามเปิดเกมสู้ในครับทางด้านของทะเลเงินครับแต่ว่าหยกดำนี่แกขืนครับเอา โตตลอดครับ โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครับ แดงนี่จากกับเชิงครับน้ำเงินนี่จากอำเภอปรางกู่ครับ โอ้โห ลงดานลงดานประตูครับใส่กรอนด้วยครับแม่แข้ง แข้งนี้แกลงดานประตูใส่กรอนเลยครับยกดำยกสี่เดินทะเลเงิน อ่ารุ่นพี่ เอาอีกแล้วครับ ดูครับ ไล่แขนครับอ้าว โอ้ โอ้ดูครับ ยืนห่างนี่โดนล่องแข้งครับ เอา โดนถีบโดนยันครับ เอาทะเลเงิน วางแข้งซ้ายครับ ดูครับแก เลาะไปเรื่อยเลื้อยไปเรื่อยครับไปเจ้ายกดำครับ ถ้าเมารุ่นพี่นี่ปวดหัวครับแบบนี้ครับ เอาได้แล้วครับล็อกแล้วครับทะเลเงิน มาดูครับโอ้แกไล่แขนไม่ยอมให้ขึ้นคอเลยครับ หมดยกที่สี่ครับ คู่ต่อไปนี่ไปกลับที่ สี่พันนะครับ อ่ะ ก็ย้ำนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับ ที่ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอ ภูสิงห์นี่ครับ นี่ ท่านทวิช มลิพันธ์นะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอภูสิงห์นะครับปัจจุบันท่านเป็นกำนันตำบลละลมนะครับ นี่ร่วมกับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะทุกๆหมู่นะครับ นี่ร่วมกันกับ ชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของอำเภอภูสิงห์นะครับโดยการนำของท่านนายกใน ท่านพิสิทธิ์ทองเลิศนะครับ นี่พ่อค้าประชาชนจัดให้ชมฟรีครับ วันที่ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ นี่ทางทัพยกเจ็ดเจ็ดก็รายงานข่าวเหมือนเดิมเลยครับ ทีมงานปุ๋ยนกปักห่างครับร่วมรายงานข่าวที่แฟนเพจ นรงค์นุ่มทกเหี่ยวดำนะครับก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ นะยกสุดท้ายครับ ทะเลเงินปออ่าวทะเลบังเสลครับมุมแดงน้ำเงินนี่จกดำอวัฒนาครับ ยังยังคงต้องเดินนะครับทะเลเงินครับ พยายามที่จะกดดันลูกน้องครับ แต่ว่าหยกดำนี่แก โอ้ เลื้อยไปเรื่อยเลยครับ วันนี้นี่ถือว่า ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งให้กับ รุ่นพี่เลยครับ ดูครับ ปวดหัวเลยครับแบบนี้ครับ เอา ระฆังยังไม่ดังครับ ระฆังยังไม่ดังครับ ทะเลเงินจ้อง โอ้ จ้องไม่ทันนะครับ ระฆังดังมาก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวรอผลครับ อาจารย์สมศักดิ์พิมพ์นนท์ครับ ชูมือให้กับ ทางด้านของรุ่นน้องนะครับ หยกดำอวัฒนานะครับ